ไอเขาเรียกว่าไอ้
อยู่ในรถมันอุ่น
พระนางเกี่ยวกันกับเมีย
ต้องเข้ามาหลบทาง
เดี๋ยว
ภรรยาเหรอ
เออมีเมียสี่คนน่ะ
โอ้นางไฟไอ้นาง สุมนทา
นางสุมนทา นางสุมนทา แล้ว เมียนกกระยางขาวนกกระยางขาว
นี่ว่าของเขาเล่าเบิดเลยนะ บาทโถ
ทำงานก่อ
ผัวผู้เดียวเมียสี่คน
เกี่ยวกับโบสถ์กับพระเจดีย์
เมียผู้เดียวผัวหลายคนกับ
ส่วนเมียนี่บ่ได้ทำนะ
โอเค
เมียคนโตไม่ได้ทำค่าแต่งแต่หน้า อ๋อเขาต้องการ photo ค่ะ photo อยู่ อ่ะโอ้ถ่ายให้หน่อย เจ้าขาเอออ่ะ ญาติโยมเขาก็อยากร่วมนะ Go to Thailand photo อัจฉนะเฮ เอกโดตีน อัจฉะ เอกโดตีน
Where you come from? Where you come from?
โอ้ยถ่ายไปนอกกูบาดที่แม่เว้ย
Thank you, thank you.
โอเค เยอะ
Okay. Visakhapatnam. Vizag, Vizag, Visakhapatnam. Andhra, Andhra.
อยู่เขาอยู่ทางไหนน่ะ
Okay, bye.
อุ้ยอยากใส่หมวก
พอข้ามประเทศมาทำท่าอยากจะเป็นฝรั่ง ก็ธรรมดาแล้วเนาะมีมิตรมีเพื่อนสหาย หลายๆคน อันนี้ราชิกสถูปนะครับเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นเดี๋ยวเราลงไปเดี๋ยว
ของไทยอ่ะพระอาจารย์
นะ
สถูปของไทย
สถูปนี้ราชิกสถูปนี้เกี่ยวกันกับเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างเอานะเดี๋ยวเราชม เนี่ยสถูปนี้ก็คืออันใหญ่ตัวนี้นี่ก็คือที่เราจะไป นะครับนี่ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรม ให้อัญญาโกณฑัญญะฟังแล้วก็ค่อยๆไป เดี๋ยวยังไม่ค่อยสะดวกอยู่ เรียบล้มมัน